แท่นชาร์จไร้สาย 3 ใน 1 ชาร์จได้ทั้งโทรศัพท์มือถือ หูฟังบลูทูธไร้สาย แล้วก็สมาร์ทวอทช์เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับ ใน 1 กล่องจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับ หลังจากที่เรา unbox ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ของที่เราจะได้นะครับ ก็จะมีสายชาร์จนะครับ หัวจะเป็นแบบ Type C นะครับ แท่นชาร์จสมาร์ทวอทช์นะครับ คู่มือนะครับ แล้วก็แท่นชาร์จแบบไร้สายนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรานำสายชาร์จนะครับ ไปเสียบที่หัวอะแดปเตอร์ที่เรามีได้เลยนะครับ ส่วนแท่นชาร์จสมาร์ทวอทช์นะครับ ให้เราดึงฝาออกมานะครับ หัวจะเป็นแบบ Type C นะครับสำหรับแท่นชาร์จสมาร์ทวอทช์นะครับ สามารถชาร์จได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสัญลักษณ์ตัว I นะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ตัว S นะครับ อันนี้ก็เป็นทางด้านหลังของแท่นชาร์จนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูระบายความร้อนนะครับ ให้เรานำแท่นชาร์จสมาร์ทวอทช์นะครับไปเสียบที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นำสายชาร์จนะครับ มาเสียบที่ช่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา iPhone เครื่องนี้นะครับทดลองชาร์จแบตให้ดูนะครับ ก็วางลงไปได้เลยนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่เข้าทันทีเลยนะครับ และด้านล่างตรงนี้จะมีไฟบอกสถานะการชาร์จแบต